สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เจ Art Club ค่ะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ วันนี้ที่วางกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นลายฉลุอีกหนึ่งลายนะคะ เป็นลายเหมือนดอกไม้กระจายดอกดาวกระจายอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะเอาละค่ะ ถ้าอยากรู้นะคะว่ามันตัดออกมาอย่างไงนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันเลย อุปกรณ์เช่นเดิม ก็คือกรรไกรค่ะ ดินสอ หรือปากกา หรืออะไรก็ได้ที่สามารถเขียนลงไปได้นะคะ และก็กระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ขนาดใดก็ได้ค่ะ จะใหญ่เท่าบ้านก็ได้นะ อ่า อันนี้ไม่ว่ากัน อ่า แล้วแต่การใช้งานนะคะ ถ้าไปติดการ์ดติดบอร์ด หรือจะไปติดป้ายใหญ่ๆนะคะ ก็ตามขนาดนั้นเลยเนาะ แต่ขอให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ เอาละค่ะ ไม่เสียเวลาเราจะมาพับเหมือนเดิมนะคะ ใครที่เคยดูคลิปของพี่จุ๊บแล้วนะคะ ก็พับอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ก็คือพับเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ และพับอีกทบหนึ่งนะคะ สามเหลี่ยมของเรา ทั้งหมดกี่ทบคะ ใครที่มาดูประจำนะคะ ก็จะสามทบด้วยกันนะคะ สำหรับการทบสามเหลี่ยมของเรานะ ประมาณนี้ พยายามให้มันเท่า ไม่ ไม่แน่ใจนะคะว่ากระดาษอันเนี้ยที่ซื้อมา มันเท่าหรือเปล่า ด้านเท่าไหม แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหาค่ะ นิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาร่างกันนะ ลายนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือเริ่มจากประมาณตรงนี้นะ เราลากจุดเปล่าๆไว้ก่อนก็ได้ ประมาณช่วงนี้นะคะ เราจะลากตรงนี้ขึ้นไปนะ เป็นหนึ่งกลีบนะคะ หนึ่งกลีบแบบนี้นะ เห็นกันไหมเอ่ย ประมาณนี้ และก็อีกกลีบขึ้นไปนะคะ โค้งขึ้นไปอีกนิดนึงนะ อ่า โค้งขึ้นไปอีกนิดนึง มันก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดฝั่งนี้บ้างนะ ฝั่งนี้เราก็ตัดตักให้แชงเขาหน่อยนะคะ ทะแยงเขานิดนึง แล้วก็ทะแยงขึ้นไปอีกนิดนึงค่ะ เป็นสองชั้นและสุดท้ายก็วาดเข้าเข้าไปเลยอย่างนี้นะ แล้วก็เราต้องการให้มีตรงกลางนะคะ มีรูตรงกลางเราก็ตัดตรงช่วงนี้ หรือเราจะไม่มีรูตรงกลางก็ได้ เราก็ไม่ต้องตัดออกนะคะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการตัดนะ เราจะมาคลี่กันดูค่ะ ว่าจะได้ดอกดาวกระจายที่สวยหรือเปล่า นี่ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย นี่ แบบนี้ค่ะ อ่า สวยเนาะ ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่จุ๊บก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่จุ๊บต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ